ก็สวัสดีสวัสดีคุณกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Chinvigo เนาะวันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาเล่นแบบที่มีชื่อว่า Murder Mystery ทู เองเนาะโอเคผมมา ตาแรกครับผม Innocent อีกแล้ว Oh my god ใครกันนะได้เป็นฆาตกรเปล่านะเปล่านะไม่ใช่ฉันแน่นอนเพราะว่าฉันน่ะไม่มีอะไรเลยตอนนี้ อืม ระหว่างนี้ผมผมก็จะเก็บเหรียญไปก่อนนะ ไม่ใช่เก็บเหรียญดิฟาร์มเหรียญฟาร์มเหรียญเรียกว่าฟาร์มฟาร์มฟาร์ม เฮ้ย คนนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะนี่ผมสงสัยไปหมดเลยอะ ผมไม่สามารถตอบได้จริงๆเพราะไม่มีการฆ่ากันสักที โอเคเหมือนเขาจะเหมือนเขาจะพยายามฆ่าเราคนแรก ทำไมผมรู้สึกว่ามันแบบมันแปลกๆเมื่อกี้คือแบบ เราเหมือนเรายืนห่างจากเขาแล้วเขาก็เข้าได้หรือเปล่า ความรู้สึกนะ ผมรู้สึกว่าแบบเขาอยู่ไกลจากผม ประมาณนึงเลยอะเออ อ๋อผมรู้แล้ว เขาแบบ เน็ตกะด้วยแหละแล้วก็มาทำให้ส่วนของ hitbox เพิ่มขึ้นด้วยเออเขาสามารถเขาเลยสามารถฆ่าเราได้ ซึ่งตอนนี้ซึ่งตรงนี้เราก็ตายเป็นคนแรกเลยโคตรขายหน้าตัวเองเลย โหเสียใจมาก มาคุณผู้ชมเรามาโหวต map กันก่อนเลยเนาะ โหวต map โหวต map เลือก map N Studio ทุกคนทุกคนเลือก map นี้เร็ว เร็ว map นี้ ทำไมทุกคนไม่เลือก map นี้ล่ะ รู้สึกแย่มากเลยอ่ะ <laughs> ทำไมรู้สึกว่า ทำไมเราโชคดีขึ้นเรื่อยๆวะ ทำไมมันแหลกแปลกๆวะ นี่ ฆ่าเลยละกันฆ่าเลยละกันอ่า ช่วยผมด้วยผมเจอฆาตกรออกไล่ล่าแล้ว อือหืออือหือ ตายไปซะไอ้หนุ่ม <gasps> โอ้ my god เขามีปืนด้วย มวยมวยมวยพวกเราต้องไปเก็บปืนพวกเราต้องไปเก็บปืน อย่าใครคิดจะไปเก็บปืนอ่ะ แกคิดผิดแล้วอ้า ตายแล้วตายแล้วโอ้โห เชื่อ แล้วชิบหายแล้ว อ่ะ ดักรอได้ไหมเนี่ยฮะดักรออ่ะ เชี่ยตกใจมากเลยอ่ะ ตายแล้วฆาตกรมันมาแล้ว ฮะ บัว เก็บเหรียญก่อนคุณผู้ชมเก็บเหรียญเก็บเหรียญ เอาฆาตกรออก <laughs> คุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้เป็นเชอร์รี่มันเองเนาะโอเคครับผมมา อ๋อนี่ไงคนนี้เป็น เออ trick shot ไปเลย มาผมเป็น innocent อีกแล้วโอเค อืม อืม มาผมจะยืนอยู่ตรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะถ้าเกิดว่าผมอยู่ด่านเนี้ยผมจะแบบสำหรับผมก็จะอยู่ตรงนี้ไม่ผมก็อาจจะอยู่ตรงนู้นเลยเนาะ เออเพื่อความเพื่อความปลอดภัยไงเออเราต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนเราไม่อยากตายคนแรกไงขายขี้หน้าตัวเอง ตายคนแรกแล้วมันดูไม่เท่ไงเออ เฮ้ยฆาตกรมาอีกแล้วคนคนเดิมด้วยดีกว่า คนเดิมด้วย เขาเขาน่าจะยอมแพ้นะ เนี่ย เขาโคตรยอมแพ้เลยว่ะ กัน please กันขอปืนขอปืน อืมจะได้ยิงฆาตกรอ่ะ เชื่อมันเริ่มเอาจริงแล้วมันเริ่มเอาจริงแล้ว อุ้ย เริ่มเอาจริงแล้วนี่หว่า แล้วเราคอยเชียร์ฆาตกรเพราะเราเราเราอยากแบบเราอยากไม่น่ามีตาในการแบบ แบบเก็บปืนแล้วก็ยิงฆาตกรได้เอออยากอยากมีอะไรแบบนั้นเยอะๆไงเออ โอ้ โอเคครับผมอ่ะหลังอ่ะอย่างว่าตอนนี้นะผมเราก็ชนะไปเนาะ เอาจริงๆคุณผู้ชมคลิปนี้แหละมันก็เป็นคลิปรีวิว perk แล้วกันเนาะเพราะว่าคลิปเนี้ยผมได้ใช้ perk แบบอะไรไปคุณผู้ชม อ่ะคลิปนี้ครับผมผมได้ใช้ perk Sprint ไปเนาะก็คือเป็น perk ที่วิ่งเร็วแค่ อ่ะซิมก็วิ่งเร็วแบบสุดๆเลยแหละอะประมาณ สามถึงห้า วิแล้วมันก็จะต้องรออีกสามสิบวิแล้วมันก็จะรีให้ใหม่แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ ใช้ได้อีกรอบหนึ่งก็คือมันเป็น cooldown อะง่ายคือง่ายคือ perk Sprint อะ cooldown แต่ perk haste อะแบบ มัน มันไม่ cooldown ไงเออคือแบบมันแบบจะเร็วไปเรื่อยๆเลย เร็วตลอด ทุกช่วงที่เราถือมีดอะนะ เฮ้ยนี่เสียงฆ่ากันแล้วครับตอนนี้ ผมไม่รู้ว่าใครเป็นในตอนนี้แต่ผมคิดว่าน่าต้องเป็นคนที่อยู่ข้างในนี่แหละ คนนี้หรือเปล่าวะ หรือว่าอยู่ข้างนอก อยู่ข้างนอกแน่เลยเนี่ย เห็นยิ่งใหญ่เลย เชื่อ เราขอใส่มันเป็นแบบ โอ้ยทำไมอ่ะทำไม ผมไม่เข้าใจอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ครับเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอโทษนะครับที่คลิปนี้สั้นไปหน่อย